เจ้าหน้าที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดลำปางบูรณาการร่วมกับอุทยานแห่งชาติเขลางบรรพตและสถานีควบคุมไฟป่าดอยพระบาทวนอุทยานม่อนพระยาแช่ ลงพื้นที่ร่วมกับผู้นำชุมชนพูดคุยกับชาวบ้านในบ้านปงอ้อมบ้านเสด็จบ้านห้วยน้ำเค็มบ้านลูเหนือและบ้านลูใต้ตำบลพระบาทอำเภอเมืองด้วยภาษาท้องถิ่นขอความร่วมมืองดเผาป่าเศษวัชพืชและขยะในที่โล่งแจ้งทุกชนิดตามมาตรการห้ามเผาของจังหวัดลำปางไปจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมนี้เพื่อสร้างความตระหนักเกี่ยวกับผลกระทบของไฟป่าและฝุ่นควันที่สร้างความเสียหายต่อป่าไม้ก่อให้เกิดปัญหามลพิษในอากาศที่กระทบต่อสุขภาพของประชาชนและภาพลักษณ์การท่องเที่ยว ซึ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดลำปางได้บูรณาการร่วมใจป้องกันไฟป่าดอยพระบาทดังกล่าวขึ้นเพื่อลดปัญหาการเผาในพื้นที่เสี่ยงซ้ำซากรอบดอยพระบาท 37 หมู่บ้านใน 9 ตำบล 3 อำเภอ